หากคุณกำลังประสบปัญหาหัวร้อนกับบอสในเกม Cuphead แล้วก็ วันนี้เรามีวิธีการมานำเสนอ เพียงแค่คุณเดินวนไปวนมาอยู่ที่เดิม จิมมี่ยักษ์ในตะเกียงจะโผล่มาเพื่อให้พรวิเศษกับคุณ อีนี่นายจ๋าเรียกยักษ์ในตะเกียงจิมมี่อย่างนั้นเหรอ ฉันจะขอเติมเต็มความปรารถนาของท่านสามข้อ และข้อแรกนี้จะทำให้ เอช พี ของท่านเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า จนกว่าท่านจะเอาชนะการต่อสู้ครั้งต่อไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชีวิตเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า หมดห่วงเรื่องปัญหาบอสกวนใจ เอาชนะบอสได้อย่างง่ายดาย เท่านั้นยังไม่พอ หากสวมใส่เครื่องรางที่ชื่อว่า Twin Heart จะทำให้คุณมีถึงเก้าชีวิต แต่ว่าถ้าคุณเล่นกากถึงจะมีเก้าชีวิตก็ตายอยู่ดี เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Cuphead DLC ใน part ที่สี่ และวันนี้จะเป็นฉากจบของเกมนี้แล้ว <laughs> โอ้มันเศร้าเหลือเกิน ทำไม DLC มันสั้นจัง แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นฉากจบของเกมก็ตาม นี่ก็ไม่ใช่คลิปสุดท้าย เรายังมีบอสลับให้สู้อีก เย้ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ฉากจบของเกมกัน ผมขอไปตีตัวหมากรุกก่อนนะ มา ตัวที่สี่ เรือ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมขอพรจากยักษ์ในตะเกียงมานะครับ เราจะมีถึงแปดชีวิต <laughs> ถ้าไปสู้บอสตอนนี้แล้วก็ขี้โกงแหงมๆ เลยมาตบบอสง่ายๆก่อนแล้วกันนะ อันนี้เล่นไงเนี่ย ให้เราแพรรี่หัวคน <laughs> ก็หลอนอยู่นะเนี่ย มีหัวกะโหลกกับหัวที่ยังไม่ใช่กะโหลก หัวที่มีชีวิตมันยิ้มด้วย อ๋อให้เราตบลูกบอลใส่บอส คล้ายๆวอลเลย์บอล อะไรอย่างนั้น ไอ้ด่านหมากรุกผมว่ามันง่ายนะครับ มันไม่เท่าไหร่นะ ชีวิตเราก็เยอะ ต้องผ่านชิวๆอยู่แล้วอะถ้าตายตอนนี้เสียหน้าแน่นอน <laughs> ไม่ไม่โดนเหรอ ผมไม่ถึง อือหือ ปึ๊บ เอาไป คุณบอส ปุ้ม มันต้องเป็นคนประหารแน่ๆเลย เรียกว่าอะไรอะ ประหารนักโทษอะ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ executioner ปะ บุ้ม โดนไปสิ เออ โดนอีกแล้ว easy ผมรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ต้องขอพรยังชนะเลยอะ อ่า ยังไงพ่อหนุ่ม มันเร็วขึ้นไหม เหมือนจะเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่คณามือ ด้วยเนตรวงแหวนของผม ไม่มีทางที่ผมจะพ่ายแพ้ หรือแตกพ่าย ปั๊บ อืม ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เสียเวลาเหมือนกันนะนาย ปุ้ม ปุ๊บ รู้สึกไอ้หมากรุก สากลนี่มันเป็นตัวป้อมปราการใช่ไหมของไทยเป็นเรือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปป้อมปราการนอกเอา และเราก็ผ่านอย่างง่ายดาย <laughs> หัวหลุด Easy เอ็ม เอ็ม อาร์ ยอเยยบอดบ้างได้ไหมเนี่ย ด่านง่ายครับ โอ้ ด้วยชัยชนะอันทรงเกียรติของเจ้าและดุดันมากๆ ข้าขอประทานความร่ำรวยแก่เจ้า เอาไปอีกสองเหรียญ ขอบคุณครับ เอาละไว้เจอกันต่อนะ และก็น่าจะเหลืออีกด่านสุดท้ายหรือเปล่าของหมากรุก อยู่ตรงนี้ โอเค มาลุยให้จบไปเลย ต่อไปเป็น ควีน เป็นหมากตัวโปรดของผม ผมชอบควีนมาก ถ้าใครเล่นหมากรุกจะรู้ว่าควีนขี้โกงจัดๆนะครับ <laughs> โอ้ยแต่หน้าตาในนี้ไม่เห็นน่ารัก เราเหลือสี่ชีวิตเท่าเดิมแล้ว ว้าวทำไงเนี่ย parry ปืน อ๋อ parry ปืนใหญ่เพื่อยิงได้ ยิงใส่โอ้ ยิงใส่ควีนเหรอ ตุ้ม โอเคโดน ยิง ยิงไปไหนเนี่ย ว้าวแล้วถ้วยทองแจกตังก็มา ร่ำรวยไปหน่อยนะดิ ยิง ว้าวปั๊บปั๊บจุ๊บจุ๊บยากอยู่นะ <laughs> ถือว่ายากขึ้น มันเหมือนว่ามันโฟกัสต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องหลบ แล้วก็ต้องหาทางหาวิธียิง เหลือชีวิตเดียวแล้ว ผมอาจจะไม่รอดก็ได้ในรอบนี้ ถ้าเราห่วงยิงมากเกินไปเราจะตาย เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าแพรรี่ไม่ทัน ยังเชื่องช้าแล้วก็ตัวเล็กเกินไป ข้าขอบอกว่ารุกคาด อืม ต้องลุกคืนบ้างแล้วคุณควีน เจอปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองของผมไม่โดน วับ ยิง ปืนใหญ่มันยิงไม่โดนเนี่ย มันต้องเล็งปืนใหญ่ด้วยอ่ะ โดนแล้วอ่ะ เอาไปอีกนัดนึง ว้าว เรายิงไปก่อนแล้วกัน โดนไม่โดนไม่รู้ ยิง เน้นยิงรัว วับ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 หลบ มันมาแล้ว แพรรี่ ฮ่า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 ยิง ยิงว่าวอีก ป้าบ ยิง หาปืนใหญ่มัน ช่วยยิงให้โดนหน่อยได้ไหมคุณปืนใหญ่ อยู่นิ่งๆ นั่นแหละดีมาก ทางนั้นทางนั้น ยิง โอเค ยิงซ้ำ ตุ้ม ตุ้ม ยิงรัว โอ้ผมว่ามันเยอะขึ้นนะไอ้ถ้วยชามเนี่ย มันมาตัวจะกดไม่ทัน เหมือนมันดีเลยนิดหน่อยนะอ้าวคุณพูดจริงเหรอ คุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหม คุณไม่ได้จ้องจะเล่นผมใช่ไหม เอ้า ฮ่อจากนี้ต่อไปเจ้าจะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ของข้านะ เอาตังไปอ่ะ แค่นี้แหละ และด้วยการนี้การแข่งขันก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ปราสาทของข้าจะเป็นสถานที่ฝึกซ้อมสำหรับเจ้านะ ก็คือมันจะกลายเป็นด่านฝึก parry ใช่ไหม หลังจากนี้ และตอนนี้เราก็มีตังค์อยู่ถึง สิบเอ็ด เหรียญ ร่ำรวยมาก แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรอยู่ดี ผมพอใจในของที่ใช้อยู่แล้วนะครับ ไอ้ยิงสามแฉกเนี่ยก็เหมือนว่าเอาไว้เคลียร์ลูกน้อง ส่วนชาร์จยิงเนี่ยเอาไว้ซัดหน้าบอส เพราะว่ามันแรงมาก ประมาณนั้น ผมว่าสองอันนี้ก็ดูโอเคแล้วนะครับ ไป งั้นเราไปสู้บอสกันก่อนเลย ถ้าหากสู้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน <laughs> เข้าสู่ฉากจบของเกม คุณ Saltbaker ฉันรวมของมาครบแล้ว ว่าแต่หายไปไหนเนี่ย วุบ มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ ไม่เห็นมีใครบอกว่านี่เป็น horror game มาพร้อมหัวกะโหลกคน What เงาอย่าง horror อะ คุณ คุณ Saltbaker คะ อย่าบอกนะว่าคุณจ้องจะเล่นฉัน อ๋อ ยินดีต้อนรับกลับมานะ ไอเด็กเหลือขอน่ารำคาญ ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะกลับมาเร็วขนาดนี้ วิอืมแต่นั่นไม่สำคัญหรอก เพราะว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะหยุดฉันในตอนนี้ ทาร์ตมหัศจรรย์น่ะ จะกลายเป็นผลงานที่สุดยอดของฉัน แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้บอกแก ว่ายังมีส่วนผสมที่สำคัญที่สุดที่ขาดไป ส่วนผสมลับ นั่นก็คือ วิญญาณเป็นๆ ในขณะที่แกน่ะไปวุ่นอยู่กับการสู้บอสให้ฉัน ฉันก็ได้แอบจับเพื่อนของแกมา ไว้ตรงนี้แล้วยังไงล่ะ และเมื่อฉันนำดวงวิญญาณของเจ้าหมอนี่ อบเข้าไป พร้อมกับธาตุมหัศจรรย์ พลังคอสมิกสุดลึกลับของจักรวาลสี่มิติจะต้องตกเป็นของฉัน มาร์คแมน มิสชาลิส ช่วยฉันด้วย แต่ว่าก่อนอื่นเลย ฉันคงจะต้องจัดการกับวัตถุดิบพวกนี้ซะก่อน และก็ขอใช้หัวของแกเป็นจานรองในการเสิร์ฟอาหารละกันนะ อืมคือว่าผมรู้ว่าผมหัวถ้วยแต่ไม่ใช่หัวจาน จะตัดหัวผมไม่ได้นะครับคุณเชาเชฟเบเกอร์ ผมจะเซาเซาเบเกอร์เชฟ <laughs> พูดได้เป็นคำแล้วแล้วเราต้องยิงอะไรอ่ะ ด่านอย่างยัวเยี้ยอย่างแอนิเมชันการทำอาหารมา สับมะนาว มาปับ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 อืมบีบมะนาวฆ่างู มีมะนาวลอยมา เหมือนแอนิเมชันมันบอกใบท่าโจมตีอยู่นะครับ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยัวเยี้ยจัด สตรอเบอรี่ น้ำตาลก้อนต่อ เป่าฟู่น้ำตาลลอยมา โอเค ถ้าโจมตีแกบอกใบจากแอนิเมชันจุ๊บหั่นมะนาวอีกแล้ว ส่วนผสมที่ได้มาจากบอสทั้งหมด ทั้งหมดหลบ เรายิงอะไรอ่ะ หลบเรื่อยๆเหรอ รีดแป้ง โอ้แอนิเมชันโหดร้ายจังวะ มา จงกลายเป็นขนมแสนอร่อยเอ้ยต่อไปอะไรน้ำตาลมาส่วนผสมลับโอ้ยเรายิงมันได้นี่หว่าเรายิงมันได้โอเคชัดยิงหน้ามัน หลบน้ำตาลก่อนหลบปุ๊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 บซัดหน้า parry parry อืมอืมอืมยิงยิงซัดหน้ายิงอีกนัดหนึ่งไม่ตาย หัวใจเทียมโอเคสตรอเบอรี่ดาวตกว้าว เคยกินแต่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตกับดาวตกไม่เคยกินนะเนี่ย ยิงว่าไม่โดนไม่โดน ด่านนี้เหมาะจะใช้แบบนัดแรงๆอยู่นะมันบอสมันมีตัวเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็ให้เราหลบ อ่า เป่าฟู่น้ำตาลก่อนมาอีกแล้วมาพร้อมสตรอเบอรี่สุดรัก parry ไม่โดน หลบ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  ติดมุมมาเมื่อกี้โอ้ยหัวใจเทียมมาแตกแล้วไม่นะ เจ้าพวกช้างน้อยยำๆมาจากไหนเนี่ย ไปบีบมะนาวฆ่ามันเอ้ยจุ๊บอืมทำอะไรมาทำอะไรต่ออู้มันทุบโต๊ะมันไม่พอใจเอาอะไรใส่หัวตาแดงอืมประจบโยนไว้ อ่าสู่ stage ที่สองมีไฟกับพริกไทยพริกไทยนี่มันทำไมเนี่ย parry ขอบคุณครับ อุ้ยโรยใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโนจะโยโหหิ้วโหหิ้วไปจะหัวใจเทียมขอบคุณครับ ว้าวว้าวดูดู อะไรเนี่ยดูไม่รู้เรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้น parry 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 อู้ไฟเต้นไฟมันเต้นอู้ผมโดนมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอใส่มันก็ไม่ได้อู้อู้ parry ไม่โดน กระสุนมันยัวเยียจังหวะด่านนี้มองไม่รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากอยาก parry อยาก parry อยากได้ชีวิตอยากได้ หลบหลบหลบหยุด ได้ได้อยู่ได้อยู่ นิดนึงนิดนึงเออซัดหน้ามันซัดหน้ามันน้องๆเราต้องยิงพริกไทยให้พริกไทยลอยใส่หน้ามันเออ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  parry parry หัวใจเทียมอ่า ไม่ขนามือยังเรายังได้ยังได้อยู่ หัวใจเทียมแตกไปแล้วพริกไทยลอยใส่หน้ามันจะไฟไหม้ตาย อุ้ยเรามาไกลอยู่นะ ยิ่งระเบิดมากเท่าไหร่พลังของฉันก็ยิ่งเติบโตมากขึ้นและจุดจบของแกก็อยู่ที่นี่แล้ว ตรงหน้าฝ่ามือของฉันจมูกแตกด้วยนะ มา รอบนี้เข้าใจวิธีเล่นแล้วคุณเชฟคุณจะมาทำ อนาจารกับอาหารแบบนี้ไม่ได้เราจะกดผิดปุ่มเกือบโดน อ่าเฟสแรกไม่เท่าไหร่นะครับก็แค่หลบๆไปแล้วก็ยิง ใช่แค่มันเยอะแยะไปหน่อยเท่านั้นเองน่ะแล้วคุณก็อย่าไปสนใจแอนิเมชันมันเยอะรู้ว่าแอนิเมชันมันดี แต่ว่าเราต้องมีสมาธิ แต่ผมก็ยังดูมันหั่นมะนาวข้างงูอยู่ อุ้ยมันหลบมันหลบมันรู้จักหลบกระสุนผมมันหลบกระสุนผมสตรอเบอรี่มาแล้วสตรอเบอรี่นี่ยังเร็วอ่ะ อุกกาบาตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตโดนไปหนึ่งนัด อืม ขอยิงหน่อยขอบคุณครับหัวใจเทียม มาครับ รีดแป้ง อู้หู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  ไอ phase แป้งนี่เราต้องใช้กระสุนรัวหน่อยนะครับยิงเคลียร์ลูกน้องบ้าง อ่า easy แล้วก็สังเกตว่ามันทำอาหารอะไรเราจะรู้ว่ามันจะยิงอะไรออกมา อ่าไม่พอใจเข้าสู่เฟสต่อไปหลบหลบ อ่าปึ๊บ มานี่เลยไอ้หนูอยู่บนฝ่ามือฉัน เออยิงพริกไทยใส่หน้ามัน หลบ เออซัดหน้ามันน้องๆน้องๆน้องๆพริกไทยสู้เขาทำได้น้องทำได้แพรรี่ขอบคุณ โอ้อะไรเนี่ย ไอ้ลูกส้มๆนั่นคืออะไรวะ ขอนัดหนึ่งอึ๊บ หัวใจเทียม มา เรามีการป้องกันอย่างดี หลบได้หลบได้ปุ๊บเนตรวงแหวนผมวิเคราะห์การโจมตีของมันออกหมดแล้วถึงสองร้อยยี่สิบห้าแบบแล้วผมก็ชนบ้าเอ้ยไม่น่าโม้เลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัวเยียยัวเยีย ยัวเยียเกินไปแล้วเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วอ่าหลบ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 จุดจุดจุด parry parry มันโยน ไม่น่างก parry เลยห่วง parry เกินไป คือจะเก็บชีวิตอะ เออสัตว์หน้าสัตว์หน้าแตกอ้าวได้เวลาไปสู่เฟสต่อไป อืม มีใบเลื่อยด้วย what อาณาจักรแห่งเกลือกดกาชามากไปหน่อยใช่ไหม อันนั้นคือตัวมันใช่ไหมตอบที ปึ๊บหัวใจเทียม ข้อเสียของปืนชาร์จคือเราไม่รู้ว่าเรายิงโดนไหมนี่แหละมันไม่กระพริบเหมือนอันอื่น อืม ให้ยืนเหรอ เอ้ย parry โอเค parry ได้ parry อัม เอ้ย เอ้ยหัวใจเทียมเอ้าทำไมมันไม่ใช่หัวใจเทียมมาเมื่อกี้มันครบแล้วไม่ใช่เหรอเอามีอยู่ คนบอกมีคนบอก stack ได้แต่มันไม่ได้นี่หว่าน็อกเอาท์อาจจะ ไม่ คุณอย่าบอกว่านี่เป็น last boss มา ไม่มันต้องมีร่างต่อไปใช่ไหม บอกผมที ผมอ้าปากค้างอยู่ มันจะโผล่มาหลังผมกดมันจะมางับเราเชื่อผม ไม่มีเหรอ อ่าม คัพเฮด ปุ้มแตกอ่ะ ขอบคุณพระเจ้าเธอปลอดภัย อะ โอ้แต่น้องชาลิสกลับเป็นวิญญาณเหมือนเดิม แต่ว่าไอ้เจ้าเบือก Saltbaker นั่นมันหลอกพวกเรามาตลอด หึ โอ้พระเจ้าที่นี่กำลังจะถล่มพวกเราต้องรีบออกจากที่นี่ ว้าย ถ้าเป็นผีนี่โดนทับไม่ตายหรอกนะ เพราะเธอตายอยู่แล้ว ว้ายหนีด้วยคนละกันนะ โอ้มามามาไม่ร้านเบเกอรี่ของฉัน ฮะสมน้ำหน้านายแล้วบังอาจมาเล่นพวกเรา แต่ว่าตอนนี้ร้านเบเกอรี่ถูกทำลายแล้ว หมายความว่าจะไม่มีทาร์ตมหัศจรรย์ให้กับเธอนะชาลิส นั้นไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าหากจะต้องสละดวงวิญญาณที่น่าสงสารพวกนั้นน่ะ เพื่อให้ฉันมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แบบนั้นก็ไม่คุ้มหรอกนะ แต่ว่าจำคำของฉันเอาไว้เลยนะพวก ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ในการตามหาหนทางจะกลับมามีชีวิต และถ้าหากว่าพวกนายเดือดร้อน ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม ก็แค่กัดคุกกี้คำหนึ่ง แล้วฉันจะรีบไปช่วยเลย และอีกอย่างหนึ่งนะ ใครจะไปต้องการทาร์ตมหัศจรรย์นั่นกันล่ะ ในเมื่อฉันได้เพื่อนรักมาใหม่ถึงสองคนแล้ว นะน้องน่ารัก บทส่งท้าย อืม ก็เป็นฉากจบของเกมแล้วนะครับ ไม่ ทำไมต้องจับฉันด้วยล่ะ ฉันเป็นแค่เชฟธรรมดานะเนี่ย โดนตำรวจจับไปแล้ว เลวไหลนะ เชฟธรรมดาที่ไหนเขาเอาวิญญาณของผักมาทำอาหาร แถมหัวเราะน่ากลัวอยู่หลังร้าน ฉันขอตัดสินว่าแกมีความผิดจริง ต้องไปรับใช้สังคมนี่เลย ไปปลดกุญแจมือ หลังจากนั้นเชฟ Saltbaker ก็กลายเป็นชาวนาชาวไร่ ชดใช้ความผิดด้วยการมาปลูกสตรอเบอรี่ มาทำงานที่บาร์ให้กับน้องหอยทาก แล้วก็แปรงฟันให้กับปลาวาฬ นี่เลยขัดให้สะอาดนะไอ้น้อง เออครับอืมนอกจากนี้แล้วยังทาสีอ่างอาบน้ำให้กับคุณนาฬิกา หรือว่าเรือวะ น่าจะเป็นเรือดิ <laughs> เขาได้นั่งเศร้าสร้อยแล้วมองร้านเบเกอรี่ที่เหลือแต่ซาก หลังจากนั้นก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหาร เสิร์ฟสปาเกตตี้ ช่วยซ่อมเครื่องบิน โอ้ยสารพัดประโยชน์จังเลยนะเขาเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย หลังจากนั้นก็มาเล่นหมากรุกกับคุณพระราชา ลูกขาดนะไอ้น้องวาย เขาได้เก็บหอมรอมริบแล้วก็รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างมา กลับมาที่ร้านเบเกอรี่ของเขา และค่อยๆสร้างร้านขึ้นมาใหม่ทีละส่วนทีละส่วน จากดวงวิญญาณของคนในเมือง เอ้ยยังยังพอพอเลิก dark และตอนนี้เชฟ Saltbaker ก็เป็นคนดีแล้ว เปิดร้านใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> จบอย่าง happy อืมเอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Cuphead DLC เนื้อเรื่องของเราได้จบลงแล้ว แต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่จบนะครับ ไว้ part ต่อไปก็จะไปสู้บอสลับ จริงๆ เล่นรอบนี้ผมสนุกมากเลย อ่า รู้สึกอยากให้มันมีต่ออีกเยอะๆอ่ะ อีกสักสิบด่านยี่สิบด่านไปเลยไม่ได้เหรอ ตอนชนะ last boss ผมยังรู้สึกยังไม่สะใจพออ่ะ มันยังคันไม้คันมืออยู่เลย อยู่ๆก็เกิดความคิดว่า อ่า อยากจะมานั่ง live stream เล่นนะครับ เล่นภาคแรกใหม่ ไอ้ภาคหลักอ่ะ โดยเล่นเป็นน้องชาลิส แล้วก็ไปถล่มทุกตัวให้หมดเลย อะไรแบบนั้น แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนอยากดูกันหรือเปล่า เออก็ก็ไว้ดูก่อนแล้วกัน แต่ที่แน่ๆคือไว้เดี๋ยวมาเก็บบอสลับแน่นอนนะครับ อืม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม Cuphead มากมาจนถึงตอนนี้ บางคนก็ดูมาตั้งแต่เวอร์ชันเก่าเลยนะครับ นานมากๆ ก็เช่นเคย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย พอกดไลค์แล้ว YouTube จะได้แนะนำคลิปของผมให้ทุกคนมาดูมากขึ้น ให้ทุกคนมาเห็นความดุดัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ไว้จะหาเกมที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่นให้ดูอีกเรื่อยๆ แน่นอน จะว่าไปแล้วก็อยากให้ Cuphead DLC เนี่ยมันมีภาคต่ออีกเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้น้องชาลิสก็ยังเป็นวิญญาณอยู่เลยอะ่ะ อยากอยากช่วยให้น้องกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม แต่ถ้าหากเขามี DLC ใหม่มันก็ต้องเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ อะไรทำนองนั้นเนาะ น้องชาลิสก็คงเป็นวิญญาณต่อไป <laughs> หรืออาจจะมี side quest เสริมที่ช่วยน้องได้ อะไรทำนองนั้น แบบนั้นก็ดีนะ เออ เอาเป็นว่าคราวหน้าถ้าหาก Cuphead DLC ออกมาไม่ต้องมาทวงผมเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าผมคงหยิบมาเล่นเองเลย แบบตอนนี้ยังติดลมอยู่ หนุกจัดๆ เพราะฉะนั้น DLC ใหม่มาไม่พลาดแน่นอน ผมรัก Cuphead มาไม่เอาใหม่ ผมรักน้องชาลีส ผมไม่ได้เล่น Cuphead เลย สำหรับวันนี้ก็อยากจะขอตัวลาทุกคนไปก่อน แต่ลาไม่ได้สักที end credit มันไม่จบเนี่ย เอ่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับทีมงานที่สร้างเกมนะครับ เราจะปล่อยให้ end credit run ต่อไป จนกว่ามันจะจบสิ้นสักที ซึ่งตอนนี้ผ่านมาประมาณ สาม นาทีแล้ว เยอะจังครับ ทำไมมันเยอะแบบนี้ ผมไม่รู้จะพูดอะไรอีกต่อไป อืม บทเพลงก็แสนจะโล่งใจ เอาเป็นว่าผมเกาคางรอ อืม จริงๆผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าแต่ละคนชอบอะไรในเกม Cuphead นะครับ เพราะว่ามีคนมาดูเยอะ ชอบภาพเหรอ ชอบแอนิเมชันหรือว่าชอบดูผมหัวร้อน เอ้ยแต่รอบนี้ผมไม่ได้หัวร้อนไง ก็ยังมีคนถามว่าผมหัวร้อนอีกนะ คือมันไม่ร้อนเลยจริงๆเว้ย ไม่มีความร้อนเลยสักนิด เออแต่ว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกนะครับ จริงๆส่วนใหญ่การอัดคลิปมันก็ไม่ได้สนุกไปซะทั้งหมดอะนะ แต่ว่าเกมนี้เล่นแล้วสนุกจริงๆ อืม เพราะว่าบางทีมันก็เหมือนการทำงานนั่นแหละ ถึงจะเป็นงานที่เรารัก แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะสนุกกับมันได้ตลอดเวลา มันก็จะมีช่วงที่แบบเหนื่อยๆเบื่อๆบ้าง หรือว่าต้องทำอะไรที่ไม่อยากทำ อย่างเช่น บางทีต้องอ่านอะไรยาวๆ ผมก็เหนื่อยๆเหมือนกันนะ <laughs> อ่าโอ้โห end credit มันจะจบสิ้นวันไหน พรุ่งนี้แน่ๆ เออแต่ส่วนตัวที่ผมสนใจเกม Cuphead ครั้งแรกที่หยิบมาเล่นเมื่อ ห้า ปีก่อนก็เพราะว่าภาพของมันนะครับ ด้วยสไตล์ที่เหมือนแบบการ์ตูนย้อนยุคอะไรอย่างงี้นี่แหละ เออแต่ว่าตอนนี้รู้สึกมันมีเสน่ห์มากกว่านั้น ผมว่าตัวเกมก็ทำออกมาได้ดี gameplay เล่น เอากดเร่งได้ก็ไม่บอก <laughs> นี่ก็นั่งดูเครดิตตั้งนาน โอเค ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ จบจบ เย้
Cuphead, Mugman and Chalice make a team. As a team.